นางจะรีวิวน้ำพริกของคุณพ่อนะคะเนี่ย
ทำทำ
น้ำพริกหมู
อืม
รีวิวเลยเนี่ยไปก่อน
ไม่ค่อยจะมีน้ำพริกหรอกแต่ว่ามีแต่หมู เน้นหมูแอนมากินตรงนี้ก็ได้
แต่มันเชื่องอร่อยเดียวนี่
พอจะได้อิ่มแล้วแล้วถ่ายแอน
อิ่มเลยเนี่ยไม่ทาย
มัน มันก็เชื่องอร่อยเดีย
อันนี้รีวิวอาหารมาเลยไม่ทาย รีวิวอาหาร
ถ้ากินแล้ว ไม่ไม่อยากกินเยอะเลยอ้วน
อันนี้เป็นน้ำพริก แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อหมูทอด ขอบคุณค่ะปอออกมาแค่ตัก
อะไรนี่
ของป้อมนั่นน่ะ เนี่ยพี่นัท
แอนเอาน้ำพริกเอาถ้วยมาให้เบิ่งไปเลยแอนเอาถ้วยให้ดึงจะจะตักน้ำพริก พี่นัทจะราดเลยเนี่ย
ได้เลย
อันนี้จะเป็นเอ่อผักนะคะสดๆเลยค่ะอู้เยอะมากๆเลยเนี่ย
ตัก ตักใส่ถ้วยได้ อืม
มาขอบคุณค่ะอาตักให้ด้วย
ตักใส่ถ้วยกินได้
จะกินด้วยกัน
อืมนี่หมูทอด
ผมซื้อเอสเอ็ม
อืม
พี มานะ
เออ
มันเกิดนั่นละวะ
เออ เออ วันเกิดแอนลืมไปเลย <laughs> เออ เดี๋ยวให้ให้ถือว่าเป็นวันเกิดแอนไปด้วย
เออ
สุขสันต์วันพ่อย้อนหลัง แล้วก็เป็นวันเกิดแอนด้วย
ไม่ต้องเลยคนละอัน
ไม่เยอะไปพี่นันเดี๋ยวเหลือ
เดี๋ยวดูเค้ก
เหลือเราไม่ไม่กินเราตักเท่าที่เรากิน
แค่นี้เหรอ
อ่าโอเคเลย
พยายามกินมากเดี๋ยวอ้วน
เออ
ไปนู่น
อันนั้น อันนั้นน่ะเกือบจะไม่ไม่ได้เดมดตอนแรกไปดูบิ๊กซีมดเกลี้ยงเลย อันนี้ไปซื้อเดอะมอลล์ตอนที่พ่อโทรหานะอยู่เดอะมอลล์ กำลังไปซื้ออันนี้ปอนปอนห้าหนึ่งจุดห้าน่ะ
แต่พ่อว่ามันก็เช่งอร่อยอยู่
มันมด
พอเอสเอ็มพีอร่อยอยู่นี่อะไรอ่ะ
เออ อะไรอะ อันนี้ฉลองวันเกิดแอนด้วย สุขสันต์วันพ่อด้วย
ไม่ใช่ของนั้นใหม่เลยอันนี้ของวันพ่อ
เอ้ ย ให้พ่อสุขสันต์วันพ่อตอนแรกจะเขียนอย่างยาวเลยพอดีมันพื้นที่ไม่พอ
เออพอเถอะ โอ้ยอย่างโอ้ยอย่างหวาน
เอาแค่นั้นก็พอแล้ว
เดี๋ยวจะตัดเค้กให้
เออ
เนี่ยพักมันก็มีหลายอย่างเลยในขนุนอะไรก็มีเนี่ย
กินเลย
เอสเอ็มพีอร่อยนะ
แตงก็มีเนี่ย
อร่อยดิ
อืม
คราวที่เราเสื้อนั่นมาให้พ่อ
ช่วงนี้มีแต่ของอร่อย
เสื้อนั่นมาให้พ่อที่มันเป็นแบบผลไม้น่ะ
กินก็ไม่เยอะ
มาว่าอันนี้มันจะอร่อยกว่า ที่มันเป็นฟรุตน่ะ จำได้ไหมฟรุตอะผลไม้อะ อ่า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ ของคุณพ่อเดี๋ยวเราจะรับประทานแล้วนะคะ เป็นแบบว่าน้ำพริกหมู เดี๋ยวมันจะห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ เผ็ดไหมคะพี่นัท เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดแต่อร่อย
ไม่เผ็ด
เบาๆหั่นเบาๆเลยหั่นเบาๆเลย
ไม่เผ็ดเนาะ โหพักเยอะเลยพ่อ พักเยอะเลยเนี่ย พอยกสวนพักมาเองอะเนี่ย
หลายอย่าง
เออ พอยกสวนพักมาเองดีอย่างมากเลย
ถั่วพูก็มี
เออ ถั่วพูก็มีเนี่ย
อืม
พี่นัทเธอจิ้มผักไหม
ขนุนจิ้มก็มีขนุนดิบ
กินไม่เป็นเนี่ยผัก ขนุนมันจะเอาไปต้มนะพ่อมันชอบกินแบบต้ม
อืมแตงก็มีเนี่ยแตงแตงข้างล่างเนี่ย
อืม อืม จ้า พอกินเค้กซะ นิ่ม
มันก็บ่เผ็ดดอก
ๆ แล้วมันจะกินน้ำพริกละ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แต่พ่อเชิง ปวดฟัน
กินไม่ค่อยได้มากนะ ไปหาหมอจ้ะ อ่า เดี๋ยวทุกคนคะ เดี๋ยวแบบจะรับประทาน เอ่อ น้ำพริกของพ่อแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนแล้วกัน
เบาๆ ไหม มามือ
แล้วก็มีหมูด้วยนะคะมีหมูทอดด้วยนะโอเค
มันไม่เห็นหรอกเนาะ มันเห็นมันเห็นหรอก
อ่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่อะไรนะ